ฉันปล่อยให้ฉันปีน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี Hello guys เมื่อกี้ผมไปซ้อมเต้นมานะทุกคน ก็เลยมาสายนิดนึงครับ สบายดี Have you had dinner yet? Not yet. Waiting for your new series. Soon. I'm turning 15 tomorrow. Can you greet me? Congratulations. เสียงเปลี่ยนหรือเปล่า เป็นหวัดนิดหน่อยครับผม <laughs> 안녕하세요 กลับมาหลายวันแล้วเหรอ ได้สักพักแล้วครับ คุณเป็นหวัดหรือเปล่า เป็นครับ Miss you too. วันนี้ topic คืออะไรนะ คือคืนที่พระจันทร์เต็มดวง
มักจะมี
มักจะมี คืนที่พระจันทร์เต็มดวงมันมีอะไรอ่ะ ปกติคืนที่พระจันทร์เต็มดวงมันมีอะไรอ่ะ Werewolf เหรอ
แล้วแต่
<laughs> นึกไม่ออกเลยปกติคืนที่พระจันทร์เต็มดวง คืนที่พระจันทร์เต็มดวง มีอะไรอ่ะรู้แต่คืนที่ดาวเต็มฟ้า นอนในหายยังหายแล้วฝั่งนี้แล้วก็มาเป็นฝั่งนี้แทน
จบแล้วเหรอ
มีมนุษย์หมาป่า ใช่ไหมพอพระจันทร์เต็มดวงมันก็คิดได้เลยอ๋อถ้าสมัยเด็กดราก้อนบอลก็จะเป็น คิงคองพระจันทร์เต็มดวง 오빠 지금 어디야? 연습실이에요. ลอยกระทงกับใครคะ ลอยกระทงวันที่เท่าไหร่นะ
อืม 15
15ไหนนะครับ
15เนี่ย
15นี้เหรอ
15พฤศจิกา
15นี้น่าจะลอยในกองนะครับผมก็ออกกองไม่ใช่ว่า15ไม่ได้ออกกองนี้15ซ้อมเต้น น่าจะไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมเพราะว่าวันต่อไปออกกอง Did you have a good holiday? Yes. Australia. Oh, you went to Stray Kids concert? Oh my god. So jealous. วันที่15มีไลฟ์คู่ก็จอเดียวกันไหมนะ คิดว่าจอเดียวกันนะครับ เพราะว่ามีซ้อมเต้นด้วยกันทั้งคู่ Bunny Post. I want to attend your concert, meet you in person. Sure. ไปตัดผมมาอีกแล้วเหรอ ใช่ครับผมวันก่อน ไปตัดผมมาเพราะว่า ผมมันเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวมันไม่คอนนะในซีรีส์ ผมมันต้องเป็น feel ประมาณนี้ไงหน้าหมา กลัวมันจะแบบ ไม่คอนนะครับ spoil เพลงใหม่ spoil เพลงใหม่เหรอ เอาเพลงที่จะถึงก่อนเลยแล้วกัน น่าจะเป็นเพลงฟังง่ายๆครับผม เป็นแนวแบบแจ๊สนิดหนึ่งไม่ถึงกับฮิปฮอปขนาดนั้น เป็น feel แบบ feel แบบ Shorty catch me in the fast lane อะไรอย่างเงี้ย จับฉันให้ทันแบบ catch me if you want อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นแพรวๆแพรวๆเจ้าชู้นิดนึง When will you come to China? We all miss you. I will go if I got chance, maybe next year. งานมูจิจะได้ฟังเพลงใหม่แบบสดไหมครับ น่าจะได้ฟังนะครับ เพราะเพลงใหม่น่าจะปล่อยก่อนงานมูจินะครับ Good morning from Brazil. Good morning. Come back to LA. I want to. <laughs> And <laughs> 오늘 안 피곤해? 조금 피곤해요. ทานอะไรหรือยังครับ จะบอกว่าทานได้ไหม ทานตั้งแต่เช้าอะกินแบบ feel แบบโปรตีนแท่งครับผม แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไร ทำงานไปด้วยฟังโนอึลไปด้วย หัวหน้ามองแรงแล้วหนึ่ง มองแรงกลับเลยครับ Please speak Osaka language. やべえな。 Can you spoil us about The Boy Next World? The Boy Next World is almost done filming because we already passed the mid of filming, so soon you guys can watch it. 지금 어디예요? 연습실이에요. Please speak a little Spanish. Teach me. สัปดาห์นี้จะถ่ายจบแล้วหรือเปล่า ใกล้แล้วครับผมใกล้มากๆแล้ว 맛있는 거 많이 먹어라. 당신도 많이 먹어요. Are you going to Central Sea Show? I want to. เหลืออีกกี่คิวคะ คิดว่าไม่ถึง10นะครับ น่าจะใกล้จบละ ฮัลโหล คิดถึงจังไม่ได้เจอกันนานแล้ว คิดถึงก็มาหาสิครับ อ๋อ คืนนี้กิจกรรม Appeal Workshop Party ของโนอึลจะหมดเขตคืนนี้นะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็สามารถไปร่วมสนุกไปซื้อได้นะครับผม คืนนี้เวลา 5 ทุ่มใช่ไหม ก็จะหมดเขตแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากมาเจอโนอึลก็มาเจอได้นะครับผม เพราะว่ามีเซอร์ไพรส์บางอย่างในงานด้วยนะครับผม You guys can buy Appeal for and join the event. Do you like Christmas? Yeah, I like Christmas. I think everyone like Christmas. Will there be It's Magenta year end sale this time? Maybe, maybe. But the next collection is gonna be maybe January or February, something like that. Oh. 술 취했니? 얼굴 엄청 빨개졌어요. 술 아니에요. 이거 필터예요, 필터. I like Christmas, so I wish you will be my Christmas present this year. Oh, that's sweet. Can you do concert in USA? Let's see if I have enough fans in USA. <laughs> If enough, I will do maybe next year. I want S2 like stick in next collection. I want to do too, but let me think about it more. Can you do concert in Australia? If I got a chance, sure. 빼빼로 주고 싶다. 빼빼로 주세요. Speaking English a lot today. Wish you first. No, you're more like dancing or rapping. Rapping probably.
Will you return to Italy? Maybe. I want to though. I want to go back to Milan. I love your accent. Thank you so much. 노을아, 나 노을이 때문에 태국어 배우고 있는데 너무 어려워. 어렵죠? 저도 그렇게 생각해요. How did you learn English? Because one of my close friend, he is like Korean American. Like he actually Korean, but he was born in America, so he from Michigan. So when I talk with him, I actually talk in English more. Cake or candy? Candy. วันที่ 28 PS2 มีไปงานแถลงข่าวมูจิด้วย ใช่ครับผม 28 นี้มีไปงานแถลงข่าวของมูจินะครับผม น่าจะมีศิลปินท่านอื่นๆไปด้วย ยังไงก็ใครจะมาดูก็มาได้นะครับ 3 post 3 post first two second. 태국은 안 추워요? 전혀, <laughs> 전혀 안 추워요. 하나도, 1도 안 추워. เจอกันที่วันที่ 28 ครับ เจอกันครับผม เดี๋ยวอีกประมาณสัก 3 นาทีผมอาจจะต้องไปแล้วนะครับทุกคน เพราะว่ามีไปทำภารกิจต่อ เนื่องจากไม่มีเวลาแล้ว พรุ่งนี้ต้องออกกองนะครับผม Fighting shooting tomorrow. Thank you. แว่นกันแดดหรือหมวก หมวกแบบไหนอะ แต่จริงๆก็ชอบทั้งคู่ครับ When Felix saw my Noven plush door, he's my oh really? Wow. I don't know Thai, but I want to learn Thai just for you. Oh, that's cute. Thank you. But it's kind of hard though, but you can try. Under the sea, under the sea. Good morning from England. Good morning. 오빠 요즘 좋아하는 음식 있어요? 좋아하는 음식이요? 요즘은 과일만 먹어요. ร้อนในหายหรือยังครับ หายฝั่งขวามาเป็นฝั่งซ้ายครับผม Could you tell us a funny story from your filming? It's raining every day. That have boss. Always raining. Mommy miss you so much. Can you say something? Miss you too. <laughs> มาเดี๋ยว3แอคก่อนไปนะครับ หนึ่งสองสาม เอ้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนนะทุกคน เพราะว่าจะต้องไปทำภารกิจก่อนออกกองนะครับผม แล้วมัน เวลามันไม่มีแล้วนะทุกคน ยังไงก็ขอตัวก่อนนะครับ เจอกันไลฟ์หน้า เอ้ยเดี๋ยว15นี้มีไลฟ์นี่ มีไลฟ์คู่ ก็เดี๋ยวเจอไลฟ์คู่ คิดว่าน่าจะไลฟ์จอเดียวกันนะ เพราะว่าซ้อมเต้นด้วยกันครับผม เจอกันครับ บ๊ายบาย